เขาพูดอะไรไม่รู้มันตะโกนมาว่าอะไรเอาไปกินอะไรไม่รู้ ขี้เกียจเดินกลับไป
อะไร
ไม่รู้บอกแม่อะไรอะไรกินอะไรไม่รู้ เขาบอกรอก่อนเขาตัดผ้าอยู่
นั่งนิ่งเลยได้เบิ่งการ์ตูนน่ะ หมูอ้วน
ปิ๊บจุ๊บปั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 ๊บ
วันนั้นถามบักอ้วนบักอ้วนว่า ย้ายโรงเรียนแล้วว่าซั่น
มันบ่ยากบ่เป็นยาก แม่มันได้รุ่นพวก แม่สี่พันเด้มันเงินเข้ามื้อนี้แม่มัน
เงินอิหยัง
อันนั้นเด้เราเอียก็เอิ้น
เราชนะ
เราชนะเด้
อ๋อเขาเขาเขาทีเดียวบ่
ของมันเขามันพวกแม่ได้ได้สองเทื่อแล้วบ่ล่ะมันบ่ได้สามพันได้บ่
อ๋อ
มันเข้ามื้อนี้ก็ได้สี่พันอีออม
อ๋อมันเขาหลังมัน
เขามาโพดเขามาโพดสุดท้ายหมู่เด้เขาเด้เขาหกพัน
ได้เต็ม อืม
เรามือสุดท้ายเขาเหลืออีกพันหนึ่งเขาพวกพวกเฮา
อ๋อ
มันมีโทรศัพท์บ่ซุมนี้ไปเอาพวกบัตร
อ๋อไปคืนยื่นแบงก์เลยไปคืนอยู่กรุงไทยเลย
เออไป มันไปสมัครที่เขตบันไปขึ้นอยู่แบงก์มันก็ได้ได้บัตรเป็นผู้ดูแลของ คนฉลาดจะได้เงินใส่หลายบาทอยู่แล้วเนาะมันบ่ เอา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  ไปกินซิลบีไปซื้อซิลบีไปกินได้ปะ ซื้อลูกอมบอกแม่มาค้าแม่แม่นำไป เออ มึงกินหน้ากูมันไม่ยศบ่มันใจดีกับมึงเด้อ เมื่อคืนนี่มันบ่ยอมนอนแล้วเขา กูจะเอามา อืม อืม น่ะน่ะไปบ่น่ะ
เฮ็ดนำการ์ตูนน่ะ
เออมันจำอยู่พิสุทา อันใดก็สร้างเขาเดินมากำลังเบิ่งเฮ้ยเฮ็ดน้ำเขาน่ะ นั่น นั่น นั่นนั่น นั่น อุ้ย
เพื่อน <laughs>
อุ้ยตัวได้แม่พ่อวายตัวที่แม่พ่อสิลูก
โอ้ย
มันทำให้เพื่อขาด ดึงเมื่อคืนน่ะ แม่ยังอาบน้ำเสร็จมันจะเพื่อไม่กี่โลนี่แม่
ดู สาม เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ก็โคตรแพง อันนี้ปกติซื้อ สองร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม ถ้า สาม เอ็กซ์ แอล อ่ะ เท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบ กว่าบาท แต่มีแค่ ยี่สิบสี่ ตัว
เขามาเก็บค่ายาคูไปแล้ว
วันนี้เพิ่งวันศุกร์
เอาเอาเอาแล้ว
พูดอะตัวน่ะ
โอ้ย
มันตัวดีดีมันเด็กน้อยมันลงดี
ทุเรศ
พูดพูดลูก พูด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  แต่